ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้ เรามากู้ เชือก ที่หลุดออกมาจากปลอกหมอนข้างกัน อันเนี้ย เป็นปลอกหมอนข้างนะ แล้วเชือกอันเนี้ย มันก็หลุดออกมา เรามาดูกันครับ ว่าจะทำยังไงดี ทะแดมอันนี้แหละ เดี๋ยวเราจะใช้ลวดเนี่ยนะ ค่อยๆสอดเข้าไปตรงช่องเนี้ย แล้วก็อีกปลายด้านหนึ่งของลวด จะเอาไม้มัดกับปมของ เชือกนี้ แล้วเราก็จะดึง ลวดเนี้ยออกมาจากอีกทางหนึ่ง มาดูกันครับ อันเนี้ย เราก็แค่ เอาปลายของลวดด้านหนึ่งสอดเข้าไปเลยนะ ตรงเนี้ยสอดเข้าไปแบบเนี้ย โอเคดูนะ เห็นไหม ให้ปลายด้านหนึ่งออกมาแบบนี้เลย แบบเนี้ย เราก็เอาอีกปลายด้านหนึ่ง มาผูกปม เข้ากับ ลวดของเรา เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อน ผูกยังไง ผูกแบบนี้แล้วกัน หัวล้านชนกัน อย่างเงี้ย ชัวร์ไม่หลุด หัวล้านชนกันนะ ทำไงวะ โอเค แบบเนี้ย ผูกแบบเนี้ย หัวล้านชนกัน ไม่หลุดแน่นอน โอเค แบบนี้เลย แข็งแรง เอาละพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวจะดึงลวดจากปลายด้านนี้แล้ว ตรงเนี้ยมันจะไหลไปเลย 1 นับถึง 3 1 2 ถ้าพอนับถึง 3 เสร็จอะจะดึงเลยนะ โอเค นับถึง 3 พร้อมกัน 1 2 3 ดึงแล้วนะ เนี่ยดูสิ เฮ้ย ออกมาแล้วเห็นไหม ง่ายมากเลย ปลายเชือกมาแล้วสำเร็จ การ ร้อยปลอกหมอนข้าง สำเร็จแล้วครับ พอแล้วนะ ปิดช็อป โอเค